สวัสดีนะครับ โอเค เรามาล่ากันต่อ อ๋อ ครั้งนี้ผมจะเล่นเป็นผลบิ๊กมัมนะครับ ไป เล่นดู เออเองก็เปล่า แตกจบไป บอกเลย no combo ไม่มี combo นะครับ ใครถามเพ่เล่นยังไงพี่ combo ยังไงพี่ อันนี้ผมไม่รู้ จริงๆ คือมันก็มีบางคนเนี่ยมาคอมเมนต์นะครับว่าเล่นอย่างงู้นะ อย่างนี้นะ แต่ตรงๆผมก็อ่านแต่ผมก็ลืมนะเว้ย นึกออกไหม คือเราแบบอย่างนี้ เราแบบไม่ได้อ่านปุ๊บแล้วก็เล่นปั๊บนะครับ ผมผมอ่านคอมเมนต์ตอนผมเลิกเล่นเกมไปแล้วไง ผมก็อ่านแต่ผมจำไม่ได้ตอนที่จะกลับมาเล่น เออ ประมาณนั้น ไปเดี๋ยวเราไปไล่อีกคนหนึ่งตรงนู้น ก็ผลบิ๊กมัมเนี่ยเป็นผลที่จัดอยู่ในอันดับที่แรงมากเลยนะครับ แต่ข้อเสียก็มี อ่า นึกสภาพแบบ แรงแต่ว่าช้าอารมณ์ประมาณนั้นแหละนะครับ ส่วนไอ้ skill อะไรเนี่ยมันก็ไร้ประโยชน์เนี่ย ไอ้นี่มันสามารถเสกอะไรออกมาได้ก็ไม่รู้นะครับ มันก็มีหลายตัวนะครับ แต่ผมว่า skill แปลงร่างอ่ะ ดีที่สุดแล้วนะครับ ไอ้ skill นี้มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับผมนะ คือถ้าเกิดเราใช้มันหมดปุ๊บเนี่ย มันก็แบบ มันก็ใช้ต่อไม่ได้แล้ว ถูกไหมอ่ะ แต่มันแรงนะครับ ดูดิ แรงปะ แรงไหม ขนาด combo ไม่เป็นนะ ยังแรงขนาดนี้ ไอเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มีไอเนี่ย เราจะสู้ยากขึ้น นะครับ มีเหมือนไม่มีอ่ะ ตอนสู้จริงมันใช้ได้แค่สามเองมั้ง ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับ เริ่มแรกอ่ะ มันจะมีให้สาม หายไปไหนกับโป หืม หลบทุกดอก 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 แตก เคแตกอีกที เอาตรงนั้นมีคนเข้ามามาอีก ตายนั่นน่ะ ไอเกตผมเหลือสี่ว่ะทุกคน ถ้าเกิดผมไปทันนะ ล็อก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  เรียบร้อย แรงป่ะ ถามจริงเถอะ อัน อันนี้ถามจากใจเลยแรงไหมครับ ทุกคนดูผมเล่นเฉยๆอะ คิดว่าแรงไหมล่ะ แต่ผมคิดว่ามันแรงนะ ผมเล่นเองผมยังรู้อยู่เลย ขนาดผมไม่ได้เป็นคนที่แบบถนัดเล่นบิ๊กมัมอะไรนะ ยังรู้เลยว่าแม่งแรงมาก โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟเลยดีกว่านะครับ เซิร์ฟนี้ไม่มีอะไรละ ก็เป็นผลระดับต้นๆที่โกงมาก ถ้าเกิดคนเล่นเป็นนะ แต่ แนะนำว่าไปเล่นผลมังกรเลยนะ เพราะว่าผลมังกรแปลงร่างได้ มันจะพิ้ว พิ้วกว่านะครับ บิ๊กมัมมันไม่มี skill ตีไกลเว้ย มันมีแค่ skill นี้เนี่ย นะ skill V ก็มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ มันต้องเข้าไปใกล้ๆอ่ะแต่ถ้าเกิดเข้าใกล้ได้นี่คือแบบ เจ็บหยัดซวงตายอาจจะตายได้เลยนะแรง โอเคครับทุกคนเอาชิบหายละเข้ามาผิดฝั่งเดี๋ยวไปเปลี่ยนก่อน ก็เมื่อกี้กดกดลืมดูตัวเอง เปลี่ยนฝั่งตรงนี้ เนี่ยเปลี่ยนแบบเนียนๆ คงไม่มีใครเห็น ไปอันนี้เซิร์ฟที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับไปล่าต่อนั่นแหละ มีใครให้ค่าบ้างเนาะ ไม่มีเลย อย่าบอกนะเราสุ่มได้เซิร์ฟเดิมอะ สู้กับเราบอนาย ปิด พี วี พี ลืมไปมันปิดไม่ได้ดีกว่ามันต้องโดนฆ่าเท่านั้นเว้ยแสดงว่าไอ้นี่ต้องโดนใครฆ่ามาก่อนหน้านี้ <laughs> สำหรับใครที่ไม่รู้มันปิดไม่ได้นะครับ ปิดไม่ได้นอกจากจะโดนฆ่าอันนี้เรื่องจริงเลย เปลี่ยนเป็นมังกรดีกว่าเบื่อผลบิ๊กมัมมันแบบ มันยังไงไม่รู้นะครับ มันต้องเข้าใกล้ๆอ่ะ ใครเล่นผลบิ๊กมัมก็อย่าลืมเอาโพมาสตันนะครับแค่นั้นแหละ จะโพหรือเอาหอกคาตาคุริก็ได้นะแต่แนะนำเป็นโพดีกว่ามันมันมันเล่นง่ายดีครับ ทำอะไรไปรุ่น โดนบ้างไหมเนี่ย ปึ้ง อยากเอ้ยอื้อหือ ว่าอยากจะลองแบบการละเล่นแบบใหม่พอดีเลยปึ๊บ อ่ะตาย มันมันจะมีคอมโบหนึ่งเว้ย <laughs> เมื่อกี้เพิ่งคิดได้สดๆนะครับ นี่แบบนี้แบบนี้ปึ๊บแล้วก็ X ดึงโอ้ยไม่ใช่มันเป็น X อ่ะผมไม่เคยใช้นะครับผมก็เลยแบบกดไม่ติด มันเป็น C กับ X อ่ะจะเป็นอะไรเท่ เน้นเท่ไม่เน้นอยู่รอดบอกเลย นี่คือจะสู้นี่คือจะสู้ ถูกไหม นี่คือจะสู้ นี่คือจะสู้
Nice.
หายไปไหนวะ มันหายไปไหนอะ ออกเซิร์ฟไปแล้วมั้งทั้งหมด
พี่เป็นคนบุกเบิก
ฤทธิ์มันแรงไงน้อง ฤทธิ์มันแรงฤทธิ์มันแรงโอเค ไม่เปิด พี วี พี ฤทธิ์มันแรง เออฝั่งนู้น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 นายนายนายฝั่งนู้นโอ้โหหมัดมังกร ผลมังกร นี่มันเซตมังกร มันน่าจะมีดาบมังกรเข้ามาเนาะแบบ skill ปล่อยพลังมังกรอะไรเงี้ย โอ้โหเปิด พี วี พี ทั้งคู่อัดไปเลยอย่างนี้ ตัวไหนก่อนดี โอ้โหแต่ละคน โอ้โห ค่าหัวมันได้ฟรีอันนี้เรื่องจริงเลยเหมือน เหมือนเราได้ค่าหัวฟรีเลยเมื่อกี้ยังไงก็ thank you เฮ้ยล่าวันนี้ได้เยอะแปลกๆนะสงสัย เป็นวันดีนะ อีลิท มึงล่าอีลิทอยู่ปะเนี่ยแล้วทำไมยืนแบบเนี้ย ทำไมยืนแบบเนี้ย ฮะ ลอยได้ด้วยโอ้ย เทพว่ะ โหดเกิน มันคงไม่ใช่คนที่มันเล่นไอ้นั่นหรอกนะไอ้หมัดมังกรกับผลมังกรอ่ะก่อนหน้านะใช่ไหม ก็ตัวข้างหน้าเราเนี่ยน่าจะเป็นตัวสุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วนะครับ ก็ไม่รู้นะว่าเราจะฆ่าเขาได้หรือเปล่า เผื่อเขาปิด พี วี พี อยู่อะไรเงี้ย เฮ้ยมึงตีเร็วเกินไปใช้หมัดซุปปะเนี่ยหมัดซุปหรือเปล่า หืม โอ้ยดูด หมัดซุปปะเนี่ย ใช่ปะ เดี๋ยวมองไม่ชัดว่ะ น่าจะหมัดซุปเลย มึงหมัดซุปปะเนี่ย โอเคปิด พี วี พี นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ใครบอกการแต่งตรงแต่งตัวอะไรก็ประมาณนี้นะครับผมจะใส่เป็นแบบชุดเกราะ เห็นปะ เป็นเสื้อแล้วก็นั่นแหละนะครับ ไอไอที่แพงที่สุดก็คือไอขาไอขาเล็กๆนี้นะครับแล้วก็ไอเคียวแค่นั้นแหละ แต่ทุกคนไม่ต้องใส่ตามผมก็ได้นะทุกคนใส่อันไหนก็ได้ที่ทุกคนชอบอ่ะชอบอันไหนก็ใส่อันนั้นไปนะครับ บ๊ายบาย